สวัสดีครับวันนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัวฝา แต่งนะครับ สำหรับใส่กับคาน Yota II นะครับ ตัวนี้ ก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ RC4 นะครับ แล้วก็ไปซื้อลิขสิทธิ์ของ Rancho มานะครับ ก็ มีความสวยงามแล้วก็ดูทันสมัยนะครับตัว Rancho นะครับตัวฝาครอบเนี่ยก็จะมีตัว ของ ARB นะครับเป็นส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันนะครับตัว Rancho ก็ ไม่ค่อยมีคนใส่นะครับ อันนี้เนี่ยลักษณะของมันเนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบเป็นจีบๆนะครับแล้วก็จะมีฝาแล้วก็มีเขียนว่าโลโก้ Rancho ซึ่งสามารถที่จะเอาน็อตไขได้นะครับไขเข้าไขออกได้นะครับแปะก็ได้ไม่แปะก็ได้นะครับ แล้วก็ตัววัสดุนะครับวัสดุก็คือเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับความกว้าง ของตัวฝาเนี่ยก็33มิลนะครับความสูงก็คือความหนาเนี่ย 10.5 มิลนะครับน้ำหนักก็แค่ 7.5 กรัมแค่นั้นเองนะครับเบาๆนะครับ ก็1ถุงเนี่ยก็จะมีอยู่1อันนะครับไว้สำหรับใส่หน้าหรือใส่หลังก็ได้นะแล้วแต่นะครับแล้วก็จะมีน็อตมาให้10ตัวนะครับเพราะว่าตาม ในคานเนี่ยมันจะมีน็อต10ตัวแล้วก็ไขปุ๊บแล้วก็ตัวฝาหน้านี้มันจะหลุดออกมานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับมันก็จะมีความสวยงามแบบดูมีอะไรนะครับตัวฝาที่เป็นสีแดงๆนี่นะครับก็สวยดีนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะแต่งนะครับ ก็ลอง เปลี่ยนจาก ARB นะครับเป็นตัว Rancho นะครับก็จะสวยดีเหมือนกันนะครับ ใส่ได้สำหรับคาน Yota นะครับคาน Yota รหัสก็คือ Z-S1924 นะครับ ราคาอันละ 990 บาทครับสำหรับท่านที่อยากจะ ใส่ฝาแต่งนะครับก็จัดได้เลยนะครับของ RC4 นะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางเรานะของเราก็จะมีเว็บไซต์นะครับชื่อ RC Scale Thailand นะครับแล้วก็มี Line นะครับ Line ผมก็ HD Alien นะครับแล้วก็ Facebook Page ก็ชื่อ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว Shopee นะครับ Shopee ก็ชื่อ ร้านชื่อว่ารถสเกลเฉยๆนะครับก็เข้าไป search ได้เลยเดี๋ยวผมจะ เอาตัวลิงก์เนี่ยไว้ ตรงท้ายใต้ของตัวตรง แสดงความคิดเห็นของ YouTube นะครับ ก็ไปไล่เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่ครับเพราะของเก่ามันโดนแบนไปนะครับเดี๋ยวจะไล่ลงสินค้าไปเรื่อยๆนะครับชื่อร้านรถสเกลนะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็สำหรับท่านที่สะดวกตรงไหนก็ซื้อตามนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะมาชมที่สนามเนี่ยก็โทรมานัดก่อนครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับ ผมเอครับสวัสดีครับ